วัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้จะพามาดู เป็นผานสามใบยี่สิบหกนิ้วนะครับคร่าวๆ อ่าแบบ รวดเดียวยาวเลยนะครับ <laughs> รวดเดียวจบเลยสำหรับผาน อ่าใบยี่สิบหกครับทั้งพร้อมใช้งานและตามสภาพอ่ามาดูตัวนี้เลยครับเริ่มที่ตัวนี้เลย อ่าตัวนี้เป็นผาน สามโครงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับใส่รุ่น เอ็ม รุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาททำสีเขียวครับทำสีเขียวสวยแจ่มสำหรับจอห์นเดียครับก็ใส่ได้ทุกรุ่นแหละครับ <laughs> พูดถึงก็ใส่ได้ทุกรุ่นแต่ว่าทำสีเขียวไว้ เพื่อให้มันหลากหลายครับลูกค้าเข้ามาจะได้ ได้เลยสำหรับรถรุ่นของตัวเองอ่าตัวนี้เป็นใบยี่สิบหกนิ้วนะครับเป็นลูกปืนใหญ่ใส่สำหรับรถรุ่น L ตัวใหญ่นะครับลูกสลักใหญ่ เป็นพันสามคงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นผานสีฟ้าผานสามคงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วเหมือนกันครับ ผานสามคงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วแต่ว่าตัวนี้ถอดคัดท้ายออกนะครับถอดคัดท้ายออก อ่าตัวนี้ เป็นผานสามคงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วใส่รุ่นใหญ่ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วน ถูกๆครับราคาพิเศษก่อนปีใหม่ครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบแล้ว สามสิบก่อนปีใหม่ครับก็จะจัดโปรโมชั่นราคาถูกๆไปเลย โอเคครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับ โอเคครับมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นพานสามคงสี่เหมือนกันครับ พานสามคงสี่ตัวนี้เป็นของ ทีทีลำละลายครับทีทีลำละลายครับดูครับสภาพคร่าวๆ ของทีทีลำละลาย อ๋อไม่ใช่ครับเป็น พี ที เป็นของ พี ที ครับของ พี ที อ่าตัวนี้เป็นผานสามคงสี่เหมือนกันครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคาก็ต่อรองได้เหมือนกันนะครับราคาต่อรองได้ อ่าใส่สำหรับรถรุ่นใหญ่นะครับ ราคาถูกๆจัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่ครับรับลมหนาว อ่าตัวนี้เป็นผานสี่นะครับผานสี่ โครงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วครับ ครับผานเป็นผานสี่ใบอ่าผานสี่โครงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วตัวนี้มีใบให้ครบนะครับมีใบให้ครบก็ตามสภาพครับตัวนี้ ตามสภาพ สภาพตัวนี้ก็ตั้งราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับ ราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับราคาต่อรองได้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทก็ใช้งานได้ปกตินะครับโครงสร้างใหญ่แข็งแรงครับ โครงสร้างใหญ่แข็งแรง โอเคครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาทเดี๋ยวครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้เป็น ผานสามน่าจะเป็นโครง สามนะครับมันก็ยาวอยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ น่าจะเป็นโครงสามอ่าตัวนี้ไม่มีบัวผานสักตัวเลยนะครับ ไม่มีบัวผานไม่มีคัดท้าย ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาต่อรองได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาท โอเคครับมาดูตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นผานสี่ โครงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับแต่ว่าก็ผ่านการใช้งานมาแล้วตัวนี้ก็ตามสภาพครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาทเช่นกันครับ สองหมื่นสองพัน บาทเช่นกันตัวนี้ผาน สี่ใบยี่สิบหกนิ้วครับราคาก็ ต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับ ใส่สำหรับรถรุ่นใหญ่รุ่น เอ็ม นะครับ รุ่น เอ็ม รุ่นใหญ่ไปเลยรถไถฟอร์ดจอห์นเดียร์ใหญ่ๆครับตัวนี้เป็นโครงสร้างใหญ่ครับเหล็กใหญ่แข็งแรงครับ เหล็กใหญ่แข็งแรงครับโครงไม่มีออกไม่มีดามนะครับโครงโครงสวย โครงสวยครับตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพัน บาท มาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นผานสามโครงสี่เหมือนกันแหละครับ ก็โครงก็ถือว่ายาวอยู่ อ่าตัวนี้ เป็นผานสามมีใบอยู่สามใบนะครับมีคัดท้ายมีบัวครบแต่ว่าไม่มีบัวหน้านะครับไม่มีบัวหน้าตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทราคาต่อรองได้นะครับคุยกันได้ ก็ จะมีคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ ก็สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ อุปกรณ์รถไถอุปกรณ์การเกษตรนะครับทุกชนิด มีให้เลือกครับทั้งตามสภาพทั้งพร้อมใช้ก็มาเลือกดูได้ครับอ่าผานก็วันนี้ก็จะมา เอามาดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นผานบุกเบิกใบยี่สิบหกนิ้วสำหรับรถรุ่นใหญ่รุ่น เอ็ม ก็สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ก็ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ฝาก ไว้เดี๋ยวแล้วกันครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ